คลื่นสัญญาณสยองขวัญ ในอนาคตอันใกล้ เมืองนิวเทคเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้ขีดจำกัด ทุกสิ่งทุกอย่างถูกควบคุมและตรวจสอบผ่านคลื่นสัญญาณที่ปล่อยออกมาจากศูนย์กลางการควบคุมเมือง แต่ไม่มีใครรู้ว่า ในคลื่นสัญญาณเหล่านั้นมีบางสิ่งบางอย่างที่น่ากลัวและชวนขนหัวลุกแฝงอยู่ คืนหนึ่ง กลุ่มเพื่อนสี่คนประกอบด้วยอเล็ก มาร์ค ลิซ่า และเจนนี่ ได้รับข้อความลึกลับบนอุปกรณ์สื่อสารของพวกเขา ข้อความนั้นเป็นโค้ดที่ดูเหมือนจะเป็นคลื่นสัญญาณที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขาตัดสินใจติดตามเบาะแสนี้เพื่อค้นหาความจริง อเล็กที่เป็นโปรแกรมเมอร์อัจฉริยะ เริ่มถอดรหัสโค้ดและพบว่ามันเป็นคลื่นสัญญาณที่มาจากนอกเมือง คลื่นนี้ดูเหมือนจะส่งข้อมูลบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขาตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนๆ และพวกเขาตัดสินใจที่จะตามรอยคลื่นสัญญาณนั้น เมื่อพวกเขาออกจากเมืองนิวเทค พวกเขาเข้าสู่เขตพื้นที่รกร้างที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ ในความมืดของคืน พวกเขาพบกับอาคารร้างที่ดูเหมือนจะเป็นแหล่งที่มาของคลื่นสัญญาณ พวกเขาเข้าไปสำรวจในอาคารนั้น บรรยากาศเย็นยะเยือกและเงียบสงัด ทำให้ทุกคนรู้สึกหวาดกลัว ในอาคารนั้น พวกเขาพบกับห้องควบคุมที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่าๆ ที่ดูเหมือนจะยังทำงานอยู่ มาร์คที่เป็นวิศวกรเริ่มตรวจสอบอุปกรณ์เหล่านั้นและพบว่ามันกำลังส่งคลื่นสัญญาณไปยังทุกอุปกรณ์ในเมืองนิวเทค แต่คลื่นสัญญาณนั้นไม่ใช่แค่ข้อมูลปกติ มันเป็นคลื่นที่มีพลังงานประหลาดที่สามารถควบคุมจิตใจของคนได้ ลิซ่าที่เป็นนักวิจัยทางจิตวิทยา เริ่มรู้สึกถึงพลังงานลึกลับที่แผ่ออกมาจากคลื่นสัญญาณนั้น เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในหัวของเธอ เสียงนั้นเหมือนกับมีคนพูดอยู่ใกล้ๆ แต่เมื่อเธอหันไปดู ก็ไม่พบใคร เจนนี่ ที่เป็นนักสำรวจ พบกับบันทึกเก่าที่บอกเล่าเรื่องราวของการทดลองที่ล้มเหลวในการควบคุมจิตใจมนุษย์ ทันใดนั้น อุปกรณ์ทุกชิ้นในห้องควบคุมเริ่มทำงานเอง หน้าจอทุกจอแสดงภาพของคนที่ดูเหมือนจะถูกควบคุมจิตใจ พวกเขาเริ่มเดินอย่างไร้ทิศทางและทำสิ่งที่น่ากลัว อเล็กพยายามปิดระบบแต่ไม่สำเร็จ คลื่นสัญญาณนั้นเริ่มแผ่ออกมาแรงขึ้น และพวกเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างพยายามเข้าควบคุมจิตใจของพวกเขา พวกเขาตัดสินใจทำลายอุปกรณ์ทั้งหมดเพื่อหยุดคลื่นสัญญาณ แต่ขณะที่พวกเขากำลังทำงาน ลิซ่าเริ่มถูกควบคุมและพยายามโจมตีเพื่อนๆ มาร์คต้องใช้ความสามารถในการหยุดเธอและพยายามช่วยให้เธอกลับมามีสติ อเล็กพบวิธีที่จะตัดการเชื่อมต่อคลื่นสัญญาณได้สำเร็จ แต่พวกเขาต้องทำงานร่วมกันอย่างเร่งด่วนเพื่อทำลายศูนย์ควบคุมก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ในที่สุด พวกเขาสามารถทำลายศูนย์ควบคุมและหยุดคลื่นสัญญาณได้ทุกอย่างกลับสู่ความสงบ แต่พวกเขาจะไม่ลืมคืนที่ทำให้พวกเขาขนหัวลุกและต้องหายใจไม่ทั่วท้องไปอีกนาน พวกเขาตัดสินใจเก็บเรื่องนี้เป็นความลับและสัญญาว่าจะไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกเป็นอันขาด